รู้ไหมว่าจังหวัดพิษณุโลกมีประชากรกว่า 800,000 คน แต่จะมีอยู่คนหนึ่งที่ช่างอาภัพรัก เขาคนนั้นวาดฝันว่านัดสาวน้อยในดวงใจที่คบหามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ หวังว่าจะได้เข้าใจศิลปะและวัฒนธรรมไปด้วยกัน แต่ทว่า วันนี้ปรากฏเพียงชายหนุ่มเดินหงอยเหงาเศร้าใจแววตาจะร่ำไห้ เดินไปแทบไร้วิญญาณ แม้ความงามของศิลปะวัฒนธรรมจะเต็มเปี่ยม พลันเสียงของความหลังก็เข้ามา
สองเราเข้ากันไม่ได้หรอก เธออะชอบศิลปะวัฒนธรรม ชอบกินนมแพะ แต่เธอไม่ชอบดูดวง ไม่ชอบฟังเรื่องผี ไม่ชอบเรื่องเหนือธรรมชาติ เราเลิกกันเถอะ เราเลิกกันเถอะ
ผ่านมาสักพักหนึ่งสองก็ยังไม่เข้าใจว่าไม่ชอบดูดวงไม่ชอบฟังเรื่องผีเรื่องเหนือธรรมชาติมันผิดตรงไหน แล้วอยู่ๆใบปลิวก็ลอยมาแปะที่ตัวนายสองที่ไม่ชอบดูดวงอยู่แล้วเห็นข้อความถึงได้ไปหาหมอดูโดยกะว่าจะลองดูสักครั้ง เมื่อรักแล้วไม่สมหวังก็ไม่แคล้วต้องมูดูดวงไปเลย เจ๊บางแก้วเจ๊ใหญ่ใกล้วัดนางพญาใครไปใครมาก็ต้องแวะหาดูดวงความรักแมนเฟอร์
ดวงความรักของคุณช่วงนี้ไม่ค่อยดีนัก มีเกณฑ์อกหัก แต่แหม อกหักมาพักหนึ่งยังไม่ดีขึ้นหรือ
ผมยังคิดถึงเขาครับ
หยุดคิดถึงเขา แล้วลองคิดถึงตัวเราบ้างก็ดี ไม่ชอบดูดวง ไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ ไม่ผิดหรอกในสอง แต่ไม่นานเจ้าจะเชื่อ ดูนี่
รู้ว่าไม่ชอบดูดวง อย่างกับแอบดูมาเลยนะครับ
แอบบ้าอะไร คำทำนายมันบอก ไปไหว้พระขอพรให้ครบตามเส้นทางศรัทธา เขาว่า
สองแคว
สองแควถ้าขอพรครบ
ถ้าขอพรครบ จะได้พบรักในตำนาน
จะได้พบรักในตำนานแต่
แต่ ต้องไปด้วยศรัทธาที่ไม่งมงายนะ
ต้องไปด้วยศรัทธา ที่ไม่งมงายนะ
นี่ เอานี่ไป เจ๊บางแก้วยื่นแผนที่ให้สองสองได้เปิดดูแผนที่เพื่อคำนวณการเดินทางว่าต้องไปที่ไหนบ้างในเช้าวันต่อไปเพื่อที่จะ ขอพรให้ครบ จากวัดนางพญาไปวัดใหญ่เดินข้ามถนนได้เลย3 นาทีขี่มอเตอร์ไซค์วนสะพานสูงผ่านมัสยิดไปวัดราชบุรณะ5 นาทีข้ามสะพานนเรศวรแล้วเลี้ยวซ้ายผ่านสำนักศิลปะและวัฒนธรรมเพื่อข้ามสะพานเอกาทศรสจอดตรงริมน้ำก็จะเจอศาลพระพรหมเยื้องสวนกลางเมืองจากนั้นตรงไปตามการไหลของแม่น้ำน่านผ่านตลาดใต้แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อไปขอพรศาลเจ้าปุนเถ่ากงมา ศรัทธาอยู่ที่ใจสร้างความมั่นใจหาใช่งมงาย
ชีวิตปกติของสองคือนักทำคอนเทนต์ชุมชนตามสไตล์ สองได้เข้าร่วมทำคอนเทนต์ให้ชุมชนเพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์ศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นโดยเฉพาะพิษณุโลกและสุโขทัยให้ผู้คนทั่วไปได้เป็นที่รู้จักไม่ว่าจะเป็น ผ้าทอ อาหาร อาวุธโบราณ ประวัติศาสตร์ประวัติบุคคลและศิลปินแห่งชาติจึงได้พบกับคนมากหน้าหลายตา
สองได้พบสาวสวยหมวยสุดปัง ออเรนจ์สาวน้อยเชื้อสายจีน สูงยาวเข่าดี ทำงานร้านอาหารจีน ในร้านที่สองมากินประจำจนคุ้นเคย
Oh my.
สองจะให้ดาน่าสาวขี้อาย ชื่อนี้แปลว่าน่ารักและฉลาด มาส่งนมแพะเวลาทำงานใกล้มัสยิด ที่ปกติจะเขียนการ์ดน่ารักแทรกไว้เสมอ และเมื่อเหนื่อยจากงานข้ามทางรถไฟไป 5 นาที ผ่านพิพิธภัณฑ์
พื้นบ้าน
จ่าทวีก็จะไปหาเนเน่ที่โบสถ์เซนต์นิโคลัส เนเน่เป็นดีเจที่ทำงานแถวนั้น เพื่อปรึกษาชีวิตเป็นประจำให้สองหายเหนื่อยล้า สองได้รับกำลังใจอันเปี่ยมล้นจากเนเน่
อกหัก ก็เริ่มใหม่นะ เชื่อและมั่นใจในความหวัง แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น
และเหมือนพรที่ขอจะเป็นจริง รักวิ่งมาชนสลักใจมาได้พบกับรักที่ฝันใฝ่ สาวออเรนจ์ที่เห็นสองมากินประจำแอบเห็นรอยยิ้มแสนอบอุ่นจึงอดไม่ได้ที่จะสารภาพรักผ่านอาหารจานประจำของสองทำให้สองงงในความน่ารักโดยพลัน ดาน่าก็ส่งนมอย่างแปลกกว่าทุกวันเพราะวันนี้เขายื่นจดหมายรักให้กับมือพร้อมกับรอยยิ้มแบบเขินอายทำให้สองงงเป็นทวีคูณก่อนดาน่าจะวิ่งไปอย่างกับหลุดมาจากอนิเมะ สองฉงนกับสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้สองต้องมาปรึกษาเนเน่เพื่อนสนิทเพราะโดนสารภาพรักพร้อมกันสองคน
นายถามว่าทำยังไงดีใช่ไหม นายก็ทำตามความรู้สึกตัวเอง เหมือนฉัน
สองมองหน้าเนเน่แบบคาดคะเนว่าหรือว่าเนเน่ก็
ใช่ ฉันก็ชอบนายเหมือนกัน
ฉันก็ชอบนายเหมือนกัน
ชอบมานานแล้วด้วย
ชอบมานานแล้วด้วย
สองถึงกับตะลึงจนเสียงของเจ๊บางแก้วลอยเข้ามา
เขาว่าสองแควถ้าขอพรครบจะได้พบรักในตำนาน
หรือจะจริง จู่ๆก็กลายมาเป็นคนเนื้อหอมซะงั้น อ้าว แล้วทีนี้นายจะเลือกใครกันล่ะสอง พลันตัดมาบรรยากาศอัศจรรย์ก็คงหนีไม่พ้นเจ๊บางแก้ว ถ้าจะมูก็ต้องมูให้สุดตามสูตรเจ๊บางแก้วสองกลับมาหาเจ๊บางแก้วอีกครั้ง สีหน้าของเขาดูสับสนปนกังวลเล็กน้อย
บอกแล้วว่าเดี๋ยวคอยดู
สองได้เอ่ยถามว่า อยู่ๆก็เนื้อหอมสามสาวมาชอบสามคนพรที่ขอเป็นจริง แต่ก็จริงเกิน จะทำยังไงดีครับเจ๊
ไปขอพรที่วัดราชบูรณะ แล้วภาวนาว่าสาวคนใดที่ตรงกับเจ้าภาวนานี้จะเป็นเนื้อคู่เจ้า ขอให้เจอคนผิวสวยเหมือนงา ขอให้เธอสดใสเหมือนพกา ขอให้เธอยิ้มสวยเหมือนเทวดา ให้เลือกคนนั้นเป็นคู่แท้ แต่ต้องไปด้วยศรัทธาที่ไม่งมงายนะจ๊ะ
เช้าสดใสในวันถัดมาสองไปที่วัดราชบุรณะและตัดสินใจขอพรและเสี่ยงทายว่าถ้าให้ดอกไม้สาวคนใดหากสาวคนนั้นทำท่ามะเงกคนนั้นคือคนที่ใช่
เจ้าพระคุณ หากลูกนำดอกไม้ไปให้สาวผู้ใด แล้วสาวผู้นั้นทำท่ามะเงกใส่ ขอให้เป็นคู่แท้ของลูกด้วยเถิด สาธุ เพียงเพียงเพียง ขอให้พรเป็นจริงด้วยเถิด
ในเมื่อมั่นใจแล้วสองก็มารับดอกไม้ที่สั่งไว้กับแม่ค้าใจดีสีสองแควที่พิพิธภัณฑ์ก่อนที่สองจะมุ่งหน้าไปทำตามพรที่ขอสองเดินทางไปยังร้านอาหารจีนเพื่อจะนำดอกไม้ไปให้กับออเรนจ์สองยื่นดอกไม้ให้ออเรนจ์ออเรนจ์ทำท่าเขินคล้ายกับจะทำท่ามะเงกแต่กลับเอามือไปทัดผมสองยื่นดอกไม้ให้กับดาน่า ดาน่าทำท่าเขินคล้ายกับจะทำท่ามะเงกแต่เอามือปิดปากด้วยความเขินก่อนจะวิ่งไปราวกับหลุดมาจากอนิเมะมาเช่นเดิมทำให้สองแควตั้งใจว่าคนสุดท้ายต้องมะเงกแล้วล่ะ แต่ด้านเดินมาเจ้ากรรมหล่อลื่นสะดุดขาตัวเอง ดอกไม้เปื้อนน้ำเมื่อเงยหน้าขึ้นมาพลันตกตะลึงใจเพราะอะไรกันหนอเนเน่พูดใส่หน้าซะเฉย
คนใจร้าย
เนเน่วิ่งจากไปด้วยความน่ารักก่อนจะไปพักใจที่หน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารทันใดนั้นเจ๊บางแก้วที่แอบดูอยู่บ่อยๆเหมือนกับกล้องวงจรปิดก็
เธอเขาเอาดอกไม้มาให้เธอนั่นแหละ แต่แค่ซื่อบื้อเฉยๆ เลิกงอนได้ละหญิง
เนเน่ตามหาสองจนมาพบว่าสองยืนละห้อยหน้าหน้าพระนางพญาใหญ่ตรงสะพานนเรศวรเนเน่ก็เดินเข้ามาสะกิดไหล่สองก่อนจะมองหน้าแบบสะกดมนตราน่ารักแบบสุดกระมังต้องแช่
องค์
ใครจะไปโกรธลง ไหน จะเอาอะไรมาให้เนเน่
คือจะเอาดอกไม้
ปากมีอ่ะ ก็หัดพูดให้มันชัดๆบ้างนะ ก็มันอยากให้ซะนี่
นายสองหันหน้ามองตกใจว่าเห็นท่ามะเงกเลยยิ้มออกมาอย่างบริบูรณ์ว่า พรที่ขอเป็นจริงด้วย
ฉันขอพรครบ เหมือนได้พบรักในตำนาน ขอรักนี้คงอยู่ยืนนานแสนสำราญและเป็นบ้านในใจ ฉันได้เจอคนผิวสวยเหมือนกับงา ฉันได้เจอคนสดใสเหมือนผกา ฉันได้เจอคนยิ้มสวยเหมือนเทวดา แทบเขินตายไปเลย และแล้วพรที่ขอก็เป็นจริง มนต์รักวิ่งมาชนสลักใจ มาได้พบกับรักที่ฝันใฝ่ รักนี้ก็คือเธอ ฉันวอนขอพรให้มนต์บันดาล รักของเรานั้นเริ่มพรีบาน ใจของเราไม่ต้องดาว
พี่ฮะ
ว่าไงครับหนุ่ม
พี่รู้จักเจ๊บางแก้วที่น่ารักน่ารักเป็นหมอดูประจำอยู่แถวนี้ไหมครับ
โอ้ชื่อแปลกๆงั้นลุงไม่รู้จักหรอก เอ๊ะมีอยู่ที่หนึ่ง ลุงเลี้ยงอยู่หลังวัด คุณเข้ามาทุกวันเลยนะ
บ้าไงพี่ผมตามหาคนไม่ได้ตามหาหมา
สนใจ กล้วยตากลุงไหม
เบาหวานนี่ครับ
หรือจะเป็นนี่
เฮ้ย
กล้วยฉาบ
โอ้โห
หอมกรอบอร่อยงั้นไม่เป็นไร นี่เลย เสื้อรุ่น Limited Edition ใส่แล้วฟันแทงไม่เข้า
ของดี ผมไม่เอา
งั้นไม่เป็นไร แก้วนี่ก็มีเก็บความเย็นกินได้ทั้งวัน บ้าบ้าแม่อีหนูใส่แล้ว สวยน่ารัก นี่มันเนื้อคู่เราหรือเปล่า
ลายเดียว
น่ารักจริงเชียว
เฮ้ย
แม่ สีเสื้อกับสีหมวก เหมือนกันซะด้วย ลายเดียวกันอีก
พี่ นี่แฟนผม
อ้าว ไม่เป็นไร ให้
ผมไม่เอา
ทำไม
ผมไม่มี
ไม่มีตังค์แต่มีกิน ลุงให้ฟรี
Thank you หลายเด้อ
ไปซะไป ไปกันเลยครับ คนหล่ออย่างพี่อ่ะให้ฟรีเลยน้อง
แทบค้างตายไป
เอาของกูไปอีก
แล้วพรที่ขอก็เป็นจริงมนต์รักวิ่งมาชนสลักใจ มาได้พบกับรักที่ฝัน
ความงมงาย คือการเชื่อหรือยึดถือสิ่งใดโดยขาดการใช้เหตุผล ไม่มีการตรวจสอบ ไม่มีการพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่ งมงายจะเชื่ออย่างหลับหูหลับตา เชื่อเพราะคำบอกเล่า และเพราะความเคยชิน แต่ในสองเขาสมหวังในความรัก เพราะเขาสั่งสมความดี เพราะฉะนั้นศรัทธาอย่างมีเหตุผลนะจ๊ะ
ครั้งนี้กลายเป็นตำนานเราสาวเมืองใหญ่กับดอกชบา
In my dream, a smile is like the key.
กับดอกชบา
I love the love inside of me. Every night I see it clear. Just smile like dream come true. In the night I love a song. In your arm where I belong. Hoping that you feel it too. At the moonlight bright, I fall for you. Moonlight that sets on your face. In your smile that I find my place. Every star I wish I may. Hoping that you say, hoping that you say, ah. I love you too, my baby. I love you too, my baby. You know. You know what I say. I don't know what I say.